สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
โป๊ะโป๊ะตึง
โตเกียวบ่ตั้งไข่เด้อ
ตึงตึงโป๊ะโป๊ะ
ยืนขึ้นได้
แม่
ตึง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 โป๊ะโป๊ะโป๊ะตึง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 อ่ะเด้ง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  หน่อยนี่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 หน่อยอ่ะจ๋าจ๋าลูกอ่ะพาดลองฟังก่อนหน่อยนี่หน่อยจ๋าลูกโอเคลูกโอเคโอเคหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
เฟซอะไรเอ่ยบอกด้วยสิ
นี่หน่อย
บอกกันแน่
ชื่อเฟซชื่ออะไรลูก
มา มา
ค่ะ
มา
โตเกียวโตเกียวหน่อย
มา มา
นี่หน่อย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 
เออเอายัง
เกือบ
โอ้
อยากใส่เกือบ
อยากใส่เกือบปะนี่
ไม่รู้ไหมค่ะลูกค่ะค่ะต้องใส่รองเท้าเหรอลูก
แม่จ๋าหนูจะเล่นเกมให้ดู
ค่ะค่ะลูก
วันนี้ใครโดนยึด iPad คะ ใครโดนยึด iPad คะ ป้าบอกว่าถึง2 ทุ่มแล้วให้เลิกเล่นนอนนะคะ ตอนนี้จะ2 ทุ่มแล้วค่ะ
แม่แต่ไปเล่นแป๊บเดียวนะลูกนะ แล้วก็นอนนะลูกนะ เข้าใจไหมคะคนเก่งของแม่นะวันนี้แม่นอนด้วยนะ วันนี้แม่นอนด้วยนะ หนูต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะอ่ะใส่อีกข้างหนึงลูกใส่อีกข้างหนึ่งถ้าหนูบอกไม่ฟังแม่ไม่นอนด้วยนะ เข้าใจไหมคะ โอ้
บอแล้ว
รูปหล่ออ่ะเดินลูกสิใส่เทอละสองครูผุนตีพ่อใหญ่บอบอพอแล้ว
เอามาขอหน่อยขอหน่อย
เอามานี่ให้พี่นิตะโอเคมามาตึงตึงตึงเตอะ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 ตึง
โตเกียวนะ
อ่ะงานมาลูก
ยังบอกเธอใส่เกือบเหรอ ไป
มาพี่มาพี่หยุดหยุดมานี่มานี่
พุดพุดพุด
ตึงตึงเตอะตึงตึงเตอะตึงตึงหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย
เอา
no
จะมาก็บอกว่าเสียงไง
มามาอ่ะเดิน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 จับมือเดิน
คือค่ะแขกค่ะ
ใส่คือแท้เกิดมันจึงจึงจึงตึงจึงจึงเฮ้เฮ้ตึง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 อ้าวเต้นอาศัยเอวตึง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 อ่ะตึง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 
มือคนนะ
หักเป็นเป็น
เนาะ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องจะไปซ้อมแล้ว จะไปซ้อมก่อน ซ้อมก่อนสักครู่เดี๋ยวมานอนกับลูกนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ไม่นอนกับหนูค่ะนอนกับเกียวด้วยค่ะโอเคครับผม แปรงฟันหรือยังเนี่ยฮะ ก่อนนอนแปรงฟันหรือยัง เนี่ยคือแพงแบบ
แม่หนูยังไม่แปรงฟันเลย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ
ค่ะ เอา
แปรงฟันให้หนู
มา โอเค โอเคค่ะทุกคนความน่ารักของเด็กๆมาแม่จุ๊บก่อนแล้ว
ค่ะ ตื่นขึ้นกันแล้วเหรอนะคุณยาย
มานี่ มานี่ บ๊ายบาย FC ก่อนลูกบ๊ายบาย FC ก่อนบ๊ายบาย
โตเกียวบ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ